ลมไม่ดีเด้อลมไม่ดีจังหวะไม่ดีโดนนะ
ร้านซ่อมรองเท้าหรือเปล่าคะ
ครับผมหันหน้าทางนู้นเลยครับ
หันหน้าเลยครับ
โอ้ แน่นปึ๊กเลย ให้ขอวัดเท้าหน่อยนะครับ มึงก็เกาะกลับสิ กลับ กลับไปไหน โอ้ย อ้าวรองเท้านี่มาเนี่ย คุณหันหน้าทางนู้นเลยครับ ไม่ใช่ครับ แหม อย่าเล่นเด้อกูเอาอีหลีเด้อ ไหนลองใส่ทีดีครับ ถอดครับถอดครับ หลวมไหม
หลวมค่ะ
โอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
แต่งงานผมนะ คุณไม่สะนวดคอไหมครับ
ได้ค่ะได้
ได้นะ
ตรงนี้
โอ้ยขาวจั๊วเนาะ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
หลับได้หลับเลยนะฮะ
ค่ะ
นวดหน้าอกไหมฮะ
อย่าดีกว่าค่ะเดี๋ยวแฟนหนูโกรธ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลอย่างนี้
โอเครอนานไหมครับ
อย่างนี้ผมไปทำอะไรมาเนี่ย ไฟช็อตแบบอย่างนี้
ไม่ได้ไฟช็อตครับรอผมนานไหมครับ
ก็ไม่นานค่ะ
แล้วอ้าว
สวัสดีครับ
อย่างนี้ตะกี้เขามาลวนลามนวดให้หนูด้วยล่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ครับผม ยินดีรู้จักครับ
เดี๋ยวเขาก็ตื่นเดี๋ยวเขาก็มาครั้งเดียว เฮ้ยอย่าทะลึ่งนะไอ้กามไอ้โรคจิต
ผมชื่อพงษ์ครับ
ไอ้พงษ์ไอ้โรคจิตอะไรของมึงเนี่ย
เคี้ยวปากฝรั่งหรือสันนิบาตแดกฮะเนี่ย สันนิบาตกินป่ะ
มาถือรองเท้าของว่าที่ภรรยาผม
เขาซ่อมให้
ก็ของคุณลูกปูบอกว่าหลวม ผมก็เลยมาทำให้ฟิตแล้ว
เอมมี่ กางเกงเข้าวิน
ไอ้โน่ ไอ้นี่ แล้วจะดูอะไรเขาล่ะที่เขาดึงออกแล้วจะดูอะไรเขาล่ะ หายากนะไอ้พวกอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆใส่ครับ
โอ้โห โอ้ถนัดเลยอ่ะ
อุ้ย ใส่พอดีเลยอะค่ะ
โอ้ยสวยกว่าคู่เดิมเลยโอ้
เลิกแล้วค่ะ
ฮะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เอาบอกแล้วกูปิดร้านให้
กะจะอยู่ด้วยยาวๆเลยอะค่ะ
พ่อแม่คุณไม่ได้สั่งสอนให้คุณคิดใฝ่สูงมั้งเหรอฮะ
ก็ชอบของต่ำๆอะค่ะ
แต่บางทีมันก็พาไปที่สูงได้นะครับ ทำไมไม่ชอบแฟนคนเก่าล่ะครับ
คือเขามีเงินเยอะนะคะ แต่เขาไม่จริงใจค่ะ แล้วเขาก็ตัวอ้วน แล้วก็เหม็น แล้วก็มีขาหนีบ มีเหงื่อออกมา แล้วขี้หูน้ำมูกไหลออกมาตลอดเวลา แล้วเขาตัวเหม็นมากเลยค่ะ แล้วเขาสั้น แล้วเขาเล็ก แล้วเขาเตี้ย
โอ้ย ไม่ต่างกันหรอกครับ
โอ้ย
โอ้ย
มันกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งเว้ย
เทรนเนอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงวิน ช่วยมาให้เทรนเนอร์สอนพิเศษ แบบว่าตัวต่อตัวค่ะ ตัวแบบต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
เองจะได้ไหมล่ะ
ลุงไปไปไป เฮ้ยลุงกลับมาก่อนสิ
ลุงต้องอยู่ดูแลเขาเพราะลุงออกค่าคอร์สค่าอะไรให้เขา
ก็ลุงแข็งตรงไหนบ้างอะคะ
โอ้มันก็แข็งทุกส่วนถ้ามันจะแข็งนะลูก
อันนี้ได้ไหมลุงได้ไหมอันเนี้ย
ให้ลุงทำอะไรอีกนะ
เอามาอ่ะ
นี่ไง
เอ้ย
เนี่ยได้แล้วอ่ะ
ให้ลุงทำอะไร
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ย ได้ไหมอะลุงทำได้ไหม
โอ้ย
ลุงไปข้างนอกออกไป
ไม่
ไม่มีขมำอะถ้าทำได้
โอ้ยเก่ง เก่งทุกอย่าง
เนี่ยนี่เหรอ
เอออย่างเงี้ยแหละอุ้ยเทรนเนอร์แซ่บจังเลยอะ
ข้อมือนะครับ
ค่ะ
เออเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมเองต้องโดนเนื้อโดนตัว กิ๊กของลุงเลยล่ะลูก
เอา ผมสอนเขา
ลุงขอร้องอย่ายุ่งกับกิ๊กลุงเลยลูก
เฮ้ย
นะอย่ายุ่งกับกิ๊กลุง
ต่อยไหมตัวตัวเปล่า
เฮ้ยมันของลุงเฮ้ย
อะไรของมึง
มัน